ทะลุหนึ่งร้อยเรียบร้อยแล้วจ้า สวัสดีค่ะ คบ เอ้ย พบกับคุณป้า นักลงทุนนะคะ แหมวันนี้ป้าตื่นเต้นนะคะ พูดผิดผิดถูกถูก ZMTTHB ขอประกาศนะคะ ประกาศประกาศประกาศ ทะลุร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสองจุดสี่สอง บาทนะคะสำหรับเหรียญ ZMTTHB สาวกก็คงจะดีใจนะคะ ลุกขึ้นยืนปรบมือกันเป็นทิวแถวนะคะ เป้าหมายต่อไปของพวกเราก็ต้องขึ้นไปที่เท่าไหร่คะ สองร้อยเหรอ ไม่สิ เราก็ต้องลุ้นเนาะ ลุ้นคาดหวังว่าราคามันจะไปไกลกว่านั้นนะคะอ่าเราก็มาลุ้นด้วยกันนะคะสำหรับสาวก ZMTTHB ทุกๆท่านเลยในแอป ZIPMEX นะคะ สำหรับคลิปนี้ป้าก็อยากจะบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์นะคะ ว่าวันนี้นะคะ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด เมษายน วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอนนี้เหรียญ ZMT ได้ทะลุร้อย หนึ่งร้อย บาทขึ้นไปแล้วนะคะ ตามที่ใครๆรอคอยแล้วก็ลุ้นมาตลอดนะคะ เหรียญตัวนี้นะคะก็เปิดตัวมาประมาณ สาม เดือนนะคะ ประมาณ สาม เดือนเนาะ โดยประมาณนะ เริ่มต้นก็ราคาอยู่ที่ประมาณ สี่ บาทนะคะ สี่ บาท สี่ บาทกว่าๆนะคะ แล้วก็ไล่ราคาเรื่อยมานะคะ ไล่มามีย่อตัวบ้างแล้วก็ดีดขึ้นไปกลับไปสู่ที่เดิมนะคะ จากนั้นก็ทำราคาปรับตัวขึ้นมาอยู่ตลอดนะคะ จนล่าสุดตอนนี้ราคาทะลุ หนึ่งร้อย บาทขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างสวยงามนะคะ ขอแสดงความยินดีกับสาวก ZMT ทุกท่านด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ เพราะฉะนั้นต้องบริหารความเสี่ยงของพอร์ตการลงทุนให้ดีนะคะ ในการลงทุน ZMT นี้ก็มีหลากหลายสไตล์นะคะ มีตั้งแต่ซื้อ เอ่อถือยาวนะคะ แบบที่หนึ่งนะคะ สอง ซื้อแล้วก็ซิปล็อก รีล็อกยาวนะคะ แล้วก็สามนะคะ ซื้อซิปล็อกบางส่วน ส่วนที่ได้โบนัสออกมาไม่กลับเข้าไปรีล็อกนะคะ แต่ว่าเก็บไว้เก็งกำไรพอกำไร ถึงเป้าก็ขายนะคะ ตอนนี้ก็มีในหลากหลายสไตล์การลงทุนกับ ZMT แบบนี้นะคะ ชอบแบบไหนก็ เลือกลงทุนได้นะคะ หรือว่าจะคละแบบก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยนะคะ อย่าลืมใช้เงินเย็นในการลงทุนนะคะ เพราะว่าการลงทุนทุกๆการลงทุนล้วนมีความเสี่ยง และก็ในตลาดคริปโตก็เช่นกันนะคะ เพราะว่าตลาดคริปโตนั้นเป็นตลาดที่มีความเสี่ยงสูงนะคะ ต้องหมั่นศึกษาหาความรู้นะคะ แล้วก็ดูพื้นฐานเหรียญให้ดีนะคะ ดูกราฟเป็น แล้วก็ ค่อยเข้าลงทุนนะคะ หรือว่าทำไปศึกษาไปก็ลงทุนน้อยๆไปก่อนนะคะ เพราะว่า สิบ บาท ยี่สิบ บาท สามสิบ บาทก็ลงทุนได้ ไม่จำเป็นต้องร่ำรวยอะไรนะคะ เราค่อยฝึกค่อยหัดไปนะคะ ยิ่งไม่มีนะคะ เรายิ่งต้องลงทุนนะคะ ยิ่งไม่มีเรายิ่งต้องลงทุน จำคำของป้าไว้นะคะ เอาละค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของคุณป้านักลงทุนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ โชคดีร่ำรวยทุกท่าน สวัสดีค่ะ